โอ้ยสวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลใหม่ของ Pokemon Legends Z-A กันมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือเมกาใหม่เมก้าลูจาบูนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิป ยี่สิบหก เมกาใหม่ที่ผมเคยเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับ ก็อันนั้นมันจะมีแต่ list รายชื่อถูกไหม ก็น่าจะ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าในคลิปนั้นน่ะเป็นข้อมูลที่หลุดมาจริงๆนะครับ เป็นข้อมูลของแท้เลย เพราะงั้น list รายชื่อโปเกมอนในคลิปนั้นเนี่ยมีตัวไหนอีกบ้าง ก็เดี๋ยวคงมีการเปิดตัวมาในอนาคตเรียงตัวนะครับ อาจจะค่อยๆมีการเปิดตัวมาทีละตัวทีละตัวนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอยากมาพูดถึงเมกาลูจาบูก่อนเลย คือพอเห็นนะครับ ครั้งแรกเมกาลูจาบูนะครับ first impression ผมคือแบบ มันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่หรอวะ คือเมกาลูจาบูเนี่ยผมว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ มันคือลูจาบูของซาโตชินะครับ ในภาค เอ็ก วาย แซด อันนั้นน่ะมันเป็นตอนแข่งลีกนะครับ ในอ่าเนี่ยโปเกมอน เอ็ก วาย แซด นะครับ episode ที่ สามสิบห้า นะครับลูจาบูเนี่ยมันไป ให้เซเลน่าตัดชุดให้นะครับเพื่อเอามาเปิดตัวในงานแข่งโปเกมอนลีก ซึ่งมันก็เลยแบบ เนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ะ มันมีเมกาลูชาบูอยู่แล้วนะครับ พอมาเห็นเมกาลูจาบูของแท้ก็เลยแบบ ผมรู้สึกว่ามันมักง่ายไปหน่อยนะครับ กับดีไซน์ของลูจาบูเนี่ย มันมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง ส่วนตัวเห็นอย่างเดียวนะครับ คือมันล่ำขึ้นลูจาบูมันล่ำขึ้นนิดนึงนะครับ มันมีกล้ามเนื้อมากขึ้น มันแค่ดูล่ำขึ้นเฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะปีกเนี่ย ตรงปีกที่มันมันเป็น shape ออกมานะครับ เป็นแง่งๆออกมาเนี่ย มันมีห้าแง่งเท่าเดิม <laughs> เท่าเดิมเลยนะครับ ลวดลายตรงหน้าอกเนี่ย ลวดลายตรงตัวของมันนะครับ สีแดงกับสีขาวที่ตัดกันเนี่ย มันก็ลวดลายเดิมนะเว้ยคือแบบ ส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่า เมกานะครับโปเกมอนเมกามันก็ควรที่จะมีรูปลักษณ์หรืออะไรที่แตกต่างจากร่างปกติบ้างนะครับ อาจจะมีแบบจะงอยงอกขึ้นมา อาจจะมีแบบมี ชิ้นส่วนของร่างกายที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเมก้าไคริวอย่างเงี้ยโอเค มีปีกเพิ่มขึ้นมา มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับเมกาอุสบอตที่มันมีแบบอ่า shape ของใบไม้ที่มันเปลี่ยนไปถูกปะซึ่งสองตัวที่มันเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ผมยังรู้สึกว่าเออโอเคนะ มันอาจจะไม่ดูสวยหรือดูเท่อะไรมากแต่ว่า ก็โอเคมันคือรูปร่างที่มันก็เป็นเมกาได้ แต่กับเมกาลูจาบูอ่ะผมเห็นแล้วมันแบบมันไม่เปลี่ยนอะไรเลยหรือเปล่าวะ คือแบบ แค่เราเอาลูจาบูของเรามานะครับ แล้วก็ให้มันกินเวย์โปรตีน bulk up ขึ้นมาให้มันกล้ามโตๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปตัดชุดให้มันมาใส่ มันก็เป็นเมกาได้แล้ว ไม่ต้องใช้เมกาลิง ไม่ต้องใช้ keystone ก็ได้ปะ ซึ่งในเว็บโปเกมอนเนี่ยมันก็บอกแค่ว่าเมก้าลูจาบูนะครับมีกล้ามมากขึ้นนะครับท่า signature เหมือนเดิมเลยนะครับเป็น Flying Pace แล้วก็อ่าหมุนควงสว่านเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็โชว์กล้ามมันมีแค่กล้ามเพิ่มขึ้นมาเหรอวะ เลยแบบเออ ทำไมมันดีไซน์ออกมาแบบ มักง่ายอย่างนี้วะตอนนี้เนี่ยคาดหวังแล้วว่าอ่าเมกาตัวใหม่นะครับมันจะมีบ้างสักตัวที่ดีไซน์ออกมาสวยๆเท่ๆนะครับให้ ให้ผมได้เอาเป็น main ในภาคนี้หน่อยไม่งั้นผมคงต้องเล่นเมกาตัวเก่าๆนะครับที่ยังไม่เคยเล่น แต่เราอยากเล่นเมกาใหม่ไงเราอยากแบบมีเมการ่างใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเป็นพระเอกของเราในภาคนี้แต่ดูแต่ละตัวที่แม่งเปิดตัวมาสิ <laughs> เมกาไคริวยังพอว่านะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ choice ของผมอะเออแต่พอเห็นเมก้าลูจาบูแล้วแบบความความคาดหวังกลายเป็นแบบ ที่เหลือมันจะมีอะไรเหลือให้แบบมีตัวเท่ๆเหลือให้แบบเล่นบ้างไหมวะเออใครคิดเห็นยังไงกับเมก้าลูจาบูบ้างไหมครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยบ่นเล่นแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับใครที่รู้ list รายชื่อเนี่ยคาดหวังว่าตัวไหนจะออกมาเท่ๆลองพูดคุยเล่นกันได้นะครับโอเคไปละบาย